สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตุงมาคัสนะ เราจะมาเล่าวีรกรรมเด็กเหี้ยนะครับ ก็คือแบบว่าวีรกรรมสมัยก่อนอะไรเงี้ยการแกล้งต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะขอผมขอเวลาทุกคนสัก5นาที10นาทีจะได้ไหมก็พอดีว่าแบบขนาด 1,500 ที่ทุกคน เอาไปน่ะนะอาจจะได้อยู่แบบทั้งคืนเงี้ยผมขอแค่แบบ5นาที10นาทีดูคลิปผมอะไรเงี้ยนิดนึงนิดนึง ย้อนกลับไปสมัยตอนผมอยู่สักประมาณป.6 นะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบคอมพิวเตอร์มากอยากเก่งโปรแกรมอยากเก่งคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเพื่อนเขียนงานใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เอาคีย์บอร์ดอีกเครื่องหนึ่งคือคอมมันมีหลายเครื่องถูกไหมคีย์บอร์ดเนี่ยเอาไปเสียบตรงหลัง CPU หลังเคส CPU เพื่อนแม่งก็นั่งพิมพ์รายงานเอ้ยแบบเรียงความใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนั่งพิมพ์งานไปแบบเหมือนใกล้จะเสร็จแล้วแล้วแบบเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยงานกูไม่เสร็จไว้เหี้ยกูจะเอายังไงดีวะอะไรเงี้ยอยากงานเสร็จทันเพื่อนเราอยากเล่นเกมอะไรเงี้ยแบบกูจะปล่อยให้เล่นตอนช่วงแบบทำงานเสร็จแล้วหรือว่าเกือบท้ายชั่วโมงคือเพื่อนแม่งกำลังนั่งพิมพ์แบบเพลินๆเลยแบบ เรียงความเกี่ยวกับวันแม่วันลอยกระทงคริสต์มาสวันนู่นวันนี้หัดโค้ดเกี่ยวกับคีย์บอร์ดพวกเนี้ยผมเอามาจากไหนก็คือเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับความซนของผมเนี่ย ก็เลยเอาไปเสียบแล้วแกล้งเพื่อนรีเครื่องเพื่อนคือเพื่อนเขียนงานจะเสร็จแล้วเอาเลิกแบบจู่ๆแบบเฮ้ยเหี้ยคอมดับไอสัตว์อะไรเงี้ย เฮ้ย คอมกูดับเหี้ยทำไงดีวะงานกูใกล้จะเสร็จแล้ว ผมก็นั่งลบลบลบของมันไป นั่งลบลบลบจนมันหัวร้อนอ่ะ แค่นั้นแหละ จนมันหัวร้อนมาแบบไอ้เหี้ยแม่งมึงจะแกล้งกูทำควยอะไรวะอะไรเงี้ย การแกล้งเพื่อนในห้องน้ำมันก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคือสมมติว่าเราเข้าไปเรียนใหม่เงี้ยก็จะโดนรุ่นพี่แกล้งมั่งเอาขันน่ะ ขันน้ำหมายสัตว์ขันน้ำหมายสัตว์ เข้าใจไหมขันน้ำอ่ะ เอาไปวางไว้บนประตูไว้แล้วก็เปิดแบบแง้มๆนิดนึงอ่ะแล้วก็เอาขันมาวางข้างบนอ่ะ ถ้าคือใครสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเปิดนี่คือเปียกกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เนี่ยแกล้งแล้วก็เพื่อนเนี่ยแกล้งผมซึ่ง เกิดอาการแบบว่าเขาเรียกว่าเก็บกดโอเคทีนี้เริ่มแผนการกับเพื่อนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมึงมาโรงเรียนเช้าๆเลยเราจะไปแกล้งไอ้พวกที่มันหนีแถว ถูกไหมนี่คือความอาจจะดีหรือไม่ดีผมไม่รู้นะว่าแบบไอ้พวกเข้าโรงเรียนสายอะไรเงี้ยขันน้ำนะใส่เต็มเลยนะแล้วก็เอาขึ้นไปวางขี่คอเพื่อนขึ้นไปผมแล้วก็เอาขันน้ำที่ว่า ตักราดตูดอ่ะนั่นแหละ <laughs> ไอ้ที่มันตักราดตูดแหละเอาไปวางไว้ข้างบน 7:30เนี่ยไปเข้าแถวเสร็จปุ๊บ 8:00อะไรเงี้ยมันก็จะไปแอบอยู่ในห้องน้ำมาถูกไหม ทีนี้ผมก็จะได้วิธีสังเกตว่าเฮ้ย ใครแอบในห้องน้ำผมจะรู้เลยทันทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมตัวมันเปียกคือถ้ามึงเปิดเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยนั่นแหละมึงเปียกยันหัวหัวยันเสื้อมึงต้องกลับไปบ้านแล้วมึงก็ไปเปลี่ยนชุดมาใหม่คือการแกล้งเพื่อนวันลอยกระทงวันลอยกระทงครูก็มอบหมายหน้าที่ให้พวกเราเนี่ยไปทำกระทงกันผมก็คิดแล้วว่าเฮ้ย ไปเอาต้นกล้วยที่ไหนดีวะทันหันน่ะไอ้เหี้ยไฟแดงผ่าแปดไอ้เวรแหละแล้วกูจะเอาไปเอาต้นกล้วยที่ไหนมาทำทันนะถูกประชุมและทีนี้ครูก็ประชุมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ทำกระทงมาที่โรงเรียนด้วยนะใครทำกระทงยังไม่เป็นให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยทำกระทงก็ได้หรือ อาจจะเอาอุปกรณ์การทำกระทงเนี่ยมาที่โรงเรียนก็ได้ผมก็กลับไปบ้านผมกลับไปบ้านปุ๊บไปเลยว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้เช้าไอ้สัตว์ซึ่งเหมือนกูเป็นแกนนำอ่ะเข้าใจไหม ก็ไปหลังโรงเรียนครับผมไปหลังโรงเรียนเพื่อนๆก็ดูต้นทางไปให้เนี้ย สับต้นกล้วยหลังโรงเรียนเลยครับตัดมา2ต้นผมก็แบกไปไว้ตรงหลังห้องน้ำตอนนั้นพักเที่ยงเสร็จแล้ว พักเที่ยงเสร็จปุ๊บอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันที่หอประชุมเลยลานหอประชุมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การทำกระทงมาด้วยอุปกรณ์การทำกระทงผมก็ยังไม่มีผมไม่มีความรับผิดชอบในการ จะทำกิจกรรมพวกนี้กระทันหันเลยถึงจะมาทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเริ่มทำกระทงได้เลยทีนี้เนี่ยไอ้เหี้ยคือผมเนี่ยเอาต้นกล้วย2ต้นใช่ไหม ไปกับเพื่อนผมนั่นแหละเอาไปไว้หลังห้องน้ำพอไปถึงปุ๊บไอสัตว์ภารโรงแม่งลากไปละไอ้เหี้ยลากไปทิ้งรู้สึกเหมือนภารโรงจะไปฟ้องอาจารย์มั้งว่าแบบมีคนมาแอบตัดต้นกล้วยที่หลังโรงเรียนอาจารย์แม่งประกาศไมค์ไว้ไมค์โรงเรียนไอสัตว์ไปแอบตัดต้นกล้วยหลังโรงเรียน เชิญพบ ครูที่ห้องปกครองด้วยตีเนียนครับไปอยู่กับพวกเพื่อนผู้หญิงก็แบบเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยอย่างเงี้ยก็ไปทำกระทงเขาพังอีกไอ้เหี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกระทงก็ไม่ได้ทำทำเป็นอะไรรู้ไหมกลวยไม่งั้นก็เป็นแค่แบบเปลือกกล้วยอ่ะเปลือกของหยวกกล้วยอ่ะที่มันเป็นแบบสีขาวๆอ่ะก็พอได้ไปวัดไปว่าเขาอ่ะนะ ก็พอได้ทำกระทงเหมือนเขาก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ